บกุมแรงงานต่างด้าวนะคะ
อ๋ออ๋อ แย่งอาชีพคนไทยเขาแย่งอาชีพอะไรอ่ะ
ยัง ก็หลายอาชีพอยู่นะที่แบบว่าหลบหนีเข้ามานะคะแล้วก็แบบว่าไปทำที่แบบว่าเขาเรียกอะไรผิดกฎหมายแล้วก็ลักลอบเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องนะคะซึ่งล่าสุดทางตม.2นะคะแล้วก็ตม.ของจังหวัดจันทบุรีค่ะนะคะร่วมกันกับทางจัดหางานจังหวัดจันทบุรีนะคะลงพื้นที่ไปเลยนะคะเพื่อตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวนะคะที่อันนี้เขาบอกว่าลักลอบเข้ามาทำงานอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ประกอบอาชีพใช่
อืม อ๋อ อืม อืม ค่ะ อันนี้ก็ผิดละเขาประกอบอาชีพอะไรเจียระไนเพชรพลอยหรือเปล่าทางจันทบุรีอ่ะ
เขาบอกว่ามี การทำอาชีพรับซื้อผลไม้
อ๋อ
รับซื้อผลไม้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณแม่
โอ้ยมัน
ค่ะ
คืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็น คือเขาจะสงวนอ่ะ
ค่ะ
งานอย่างเช่นงานมัคคุเทศก์งาน
อื ม
ขายงานเร่ขายสินค้าอะไรพวกงานในหน้าตัวแทน
ใช่ งานขายด้วย
งานทำพระรูปพระพุทธรูปทำผ้าไหมด้วยมือทำตุ๊กตาทำบาตรทำเครื่องถมทำเครื่องเขินอะไรพวกนี้ทำเครื่องดนตรีไทยอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่
งานเจียระไนเพชร
ค่ะ
งานขายทอดตลาดงานแกะสลักงานขับขี่ยานยนต์
อืม
ยกเว้นพวกขับรถยกอะไรเงี้ยเขาได้
ค่ะ อันนี้ก็ไปจับได้นะคะในเส้นทางของสายคลองลาวนะคะที่ตำบลวังใหม่นะคะจังหวัดจันทบุรีนะคะหลังจากที่คือเขามีประชาชนนั่นแหละแจ้งเบาะแสไปกับทางเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ลงไปตรวจสอบเนี่ยก็พบเลยนะคะว่าบุคคลต่างด้าวเนี่ยคือก็มีพิรุธจริงนะคะ5 คนนะคะไปประกอบอาชีพคือรับซื้อผลไม้มังคุดค่ะช่วงนี้มังคุดก็ออกนะคะ
อืม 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 นั่นไง อืม อ๋อ ก็ออกสิพร้อมพ่ร้อมกับทุเรียนอ่ะพร้อมพร้อมทุเรียนมังคุด
ใช ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะราชินีกับ
กับอืมอืมราชากับราชินีของผลไม้
ใช่ ค่ะนะคะซึ่งก็มีการตรวจสอบนะพบว่าเดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยเป็นลักษณะของ
อืม
วีซ่านักท่องเที่ยวแต่แอบแฝง
อื ม
ลักลอบประกอบอาชีพรับซื้อผลไม้แล้วก็
นั่นก็คืองานในหน้าตัวแทนนี่ไหมประมาณนี้ไหม
อ๋อ ใช่ลักษณะแบบนั้นค่ะเพราะว่า
รับซื้อผลไม้
อันนี้เขาบอกว่ารับซื้อผลไม้แล้วนำไปส่งขายต่อที่ตางๆ
นั่นไง่ นั่นไงเอ
อ๋อ
อ
ค่ะก็เข้าลักษณะในหน้าใช่ไหมคุณแม่ ได้เหมือนกันค้าขายที่แบบว่า
อืม ไปแย่งอืมแม้กระทั่งเสริมสวยอะไรตัดผมนี่ก็ไม่ได้นะ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได
สงวนให้ค้นแต่เบ๊ก็เห็นนะคนพูดภาษา <laughs> ก็มีเออ
มี เหมือนกัน นะคะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่า
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นไปตามความผิดนะคะมีความผิดนะคะในเรื่องของการกระทำความผิดตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ.
อืม อืม
2560 นะจ๊ะ
ก็ไม่ได้งานเร่ขายสินค้านี่ก็ไม่ได้
นะคะ ใช่นะคะก็
อืม
ควบคุมตัวส่งพื้นที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป